Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Ragnarok X Next Generation อีกเหมือนเดิมนะครับ เพิ่งเปิดเซิร์ฟประมาณนี้เป็นวันที่ 2 นะ ลุงก็เพิ่งจะได้มาเล่นวันนี้เองนะครับ เมื่อวานได้เล่นไปแป๊บเดียวนะครับ เล่นไปไม่กี่ชั่วโมงเอง ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเองเท่านั้นนะครับ วันนี้เลยมีเวลาเล่นเยอะๆหน่อยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงวิธีการซื้อ Glory Pass หรือว่า Kingdom Pass แบบฉบับสายฟรีนั่นเองนะครับ ซึ่ง Kingdom Pass ตัวนี้หรือว่า Glory Pass ตัวนี้นะครับเขาจะให้ของรางวัลเรามากมายเลยท่านผู้ชมเห็นไหม นี่จะมีชุดคอสตูมนะครับนี่เห็นไหม สีแดงสดใสน่ารักเลยนะครับรวมไปถึง รางวัลต่างๆอีกมากมายเลยตามระดับเลเวลท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ซื้อนะครับเราก็สามารถรับแบบฟรีๆได้เหมือนกันนะครับโดยเป็นแถวสีฟ้าตัวนี้เนาะเป็น Kingdom Pass ธรรมดานั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ชุดคอสตูมนะครับนี่และที่เลเวล80นะครับจะเลื่อนไปให้ดูก่อนนะ เลเวล40เราจะได้เป็นหมวกกันน็อกด้วยนะครับไปถึงเลเวล80ล่ะถ้าเกิดว่าเราทำถึงเลเวล80เราจะได้อะไรนะครับรางวัลใหญ่ก็คือ เจ้ามอเตอร์ไซค์คันนี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็อย่าลืมมาทำนะครับก็วิธีการซื้อนะครับ โดยถ้าเกิดว่าซื้อ Glory Pass เนี่ย เขาจะใช้เพชรสีฟ้าตัวนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมเพชรขาวเพชรฟ้าตัวนี้มาซื้อนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เติมเงินนะครับมีวิธีหนึ่งก็คือการหาเพชรชมพูภายในเกมแล้วนำมาซื้อเป็นเพชรสีขาวนะครับมาดูที่ระบบตลาดกลางนั่นเองนะครับนี่ เราสามารถซื้อ diamond ตรงนี้ได้เห็นไหมท่านผู้ชมเราสามารถซื้อได้นะครับโดยการใช้เพชรชมพูตัวนี้ซึ่งลุงมีอยู่แล้วนะครับลุงหาเงินในเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นการขาย อุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆนะครับสะสมซื้อมาภายใน1วันนะครับลุงสามารถซื้อเพชรตัวนี้มาได้ถึง 4,840 นะครับแต่ว่าเขามีจำกัดการซื้อเพชรอยู่นะต่อวันนะครับเราสามารถซื้อได้ประมาณ 5,000 เพชรนะครับซึ่งตอนนี้ลุงซื้อไปเหลือยอดที่สามารถซื้อได้ในวันนี้ก็คือ160นั่นเองนะครับ ลุงก็จะซื้ออีกสัก60แล้วกันเดี๋ยวค่อยซื้อกันเนาะ ก็กลับมาดูก่อนประวัติการขายของลุงนะครับลุงก็ใช้วิธีนี้แหละนี่เห็นไหมรายการซื้อไดมอนด์ของลุงหรือว่าเพชรขาวนั่นเองนะครับ ในการขายลุงก็จะขายไปเรื่อยนะครับ อันไหนที่มันราคาดีมาดูราคาในตลาดนะครับลุงก็จะมาขายอย่างโอลิดิคอนเนี่ยเห็นไหมลุงก็ได้มาแล้วเห็นไหม แล้วก็มีพวก อันนี้ค่ะอ่านว่าพลาคอนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับอันนี้จะเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดอาวุธนั่นเองนะครับลุงก็ทำขายเห็นไหม20 ชิ้นได้ตั้ง 34,000เนี่ยท่านผู้ชม เห็นไหม ได้เป็นชิ้นเดี่ยวๆก็อยู่ที่ 1,700 แล้วก็จะมีของอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ลุงสามารถหาทำขายได้เห็นไหมอันนี้ก็อีก 19,000 รวมไปถึงอาหารด้วยนะครับนี่ลุงมีวัตถุดิบเพียงพอในการทำอาหารลุงก็ทำขายไปเพราะว่าชิ้นละ800กว่าท่านผู้ชมมันล่อตาล่อใจเหลือเกินราคาชิ้นละ800เนี่ยไม่ทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามีวัตถุดิบอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงเจ้าดอกไม้พวกนี้ด้วยซึ่งดอกไม้ในการเก็บดอกไม้มันจะยากสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันมีเวลาในการเกิดของมัน และอีกอย่างหนึ่งผู้เล่นท่านอื่นไปแย่งกันเก็บแบบเยอะมาก โมโหรานบานตะไทยเลยท่านผู้ชมไม่เชื่อลองวิ่งไปเก็บดูได้นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกการอัปเกรดชุดเกราะต่างๆเนี่ยลุงก็จะทำขายประมาณนี้นะครับหลักๆแล้วช่วงแรกๆของวันที่เกมเปิดใหม่ๆช่วง2วัน3วันนี้ยังพอจะขายได้อยู่ท่านผู้ชมนะครับยังพอขายได้อยู่นะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละที่ลุงขายนะครับแล้วก็วิธีการทำเนาะ เราก็มาดูที่ตลาดกลางก่อนว่า ไอเทมอะไรนะครับมาดูที่ไอเทมนะไอเทมอะไรที่มีราคาเห็นไหม ไอเทมพวกเป็นแร่ต่างๆเนี่ยราคาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเราต้องเอามาทำเป็น อุปกรณ์หรือว่าวัสดุการอัปเกรดก่อนอย่างที่ลุงขายไปนะครับประมาณนั้นเราต้องทำมาก่อนเนี่ยเห็นไหม นี่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวัตถุดิบบางอย่างที่หายากๆหน่อยก็จะมีคนขอซื้อแบบนี้นะครับอันนี้ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยแต่ว่ามันก็จะหายากเก็บยากอย่างที่บอกไปว่าผู้เล่นท่านอื่นก็ ไปแย่งกันเก็บนะครับเพราะว่าเป็นวัตถุดิบที่ตลาดต้องการผู้เล่นหลายๆคนต้องการนั่นเองนะครับ ลุงก็จะมาดูการคราฟอุปกรณ์แบบนี้ซะมากกว่านะครับมาดูว่าเราทำมีขายไหมมีคนซื้อไหมอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเราทำขายได้เราก็ทำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายังทำขายไม่ได้เราก็ต้องไปทีละขั้นละขั้นนะครับอย่างพัฒนาอุปกรณ์เนี่ย ลุงสามารถทำ แผ่นแบบสีน้ำตาลได้ขั้นหนึ่งเนี่ยลุงสามารถทำได้นะครับเห็นไหมไอ้พวกนี้สามารถทำได้ในช่วงแรกๆเนี่ยสามารถทำได้ในช่วงแรกๆสามารถทำได้โอลิดิคอนอีลูเนียมอะไรแบบนี้นะครับสามารถทำได้ในช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็วิธีการทำมันก็จะอยู่ใน life skill ของเรานั่นเองนะครับอย่างแรกเลยเราต้องมาขุดแร่ก่อน มาขุดแร่แล้วเราก็มาดูว่าอุปกรณ์ที่เราไม่ใช่สิไม่ใช่การขุดแร่ขอโทษทีแต่ว่ามันเกี่ยวเนื่องกันกับการขุดแร่นะเราต้องมาดูที่การหลอมของเราที่เลเวล1นะครับเราสามารถใช้เจ้า material ในการอัปเกรดตัวนี้คือหินตัวนี้ กับเปลือกหอยนะครับเปลือกหอยกับหินตัวนี้มาหลอมนะครับแล้วก็จะได้เจ้าตัวนี้1แผ่นซึ่งราคาในท้องตลาดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,700 ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดถ้าเราเกิดว่าเราทำ10ชิ้น เราทำ10ชิ้นเราก็จะได้ประมาณ 16,000 17,000 หักภาษีแล้วนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะใช้วัตถุดิบต่างกันแต่ว่าใช้หิน มันจะใช้หินอัปเกรดตัวเนี้ยนะครับแล้วก็แร่ที่ต่างกันแต่ว่าหินตัวเนี้ยจะเป็นหินตั้งต้นนะครับเห็นไหมหินตั้งต้น ในขั้นหนึ่งเนี่ยใช้หินตั้งต้นตัวนี้นะครับ3อย่างเนี่ยที่เป็นแผ่นสีน้ำตาล มันสามารถใช้ได้ แต่วัตถุดิบรองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดแหวนหรือเครื่องประดับหรือว่าเสื้อผ้าพวกนี้มันจะใช้ส่วนผสมที่ต่างกัน แต่ว่ามันสามารถหาได้จากการตกปลาเหมือนกันเห็นไหมอยู่ที่เขตตกปลา อันนี้ก็จะอยู่ที่เขตตกปลาเห็นไหมเหมือนกัน นี่อันนี้ก็อยู่ที่เขตตกปลาเหมือนกันในช่วงแรกนะครับของการ หาเงินในช่วงแรกๆเอามาทำซื้อ diamond เหมือนกันนะครับอยู่ที่เขตตกปลานี่เราสามารถมากดได้ว่าวัตถุดิบที่เราต้องการเปลือกหอยตัวนี้นะครับเจ้าเปลือกหอยเชลล์ตัวนี้แล้วก็เจ้าหินสีฟ้าตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็เจ้าหินตัวนี้อีกอย่างหนึ่ง3ชนิดที่เราต้องการตอนแรกๆนะครับ สามารถทำอะไรได้ให้มาดูฝั่งซ้ายเมื่อเรากดที่หินเมื่อกดที่เปลือกหอย นะครับมาดูฝั่งซ้ายนี่ เขาจะบอกว่าเหยื่อล่อที่แนะนำที่เอามาใช้ตกปลาแล้วเนี่ยมันจะได้เปลือกหอยเนี่ยมันจะเป็นเหยื่อล่อตัวไหนให้เรากดฟรีที่แว่นขยาย นะครับแล้วเรามาดูว่ามันต้องใช้เหยื่ออะไรแล้วเราก็ กด get ตัวนี้ไปได้เลยนะครับเขาก็จะแนะนำว่าเราควรไปหาที่ไหนนะครับอันนี้จะอยู่ร้านค้าเหยื่อล่อที่อัลเบอร์ตาเราสามารถกดไปได้เลยนะครับกดไปตรงนี้ได้เลยตึ๊กตัวละครเราจะวิ่งไปซื้อที่ร้านค้านะครับเราก็ไปซื้อมาเยอะๆเลยสักประมาณอย่างต่ำก็50 ถึง 100ท่านผู้ชม50 ถึง 100ซื้อมาไว้เยอะๆเลยนะครับแล้วก็ไปตกที่เขตตกปลานะครับนี่ เราสามารถกดไปเขตตกปลาได้ยังไงก็คือตรงนี้เลยเขาจะบอกอยู่เราสามารถกดตรงนี้ไปปุ๊บ ตัวละครเราก็จะวิ่งไปเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยพอกดปุ๊บตัวละครวิ่งไปเลยนะครับแต่ว่าลุงยังไม่ไปเพราะลุงไปตกมาแล้วนะครับ แล้วในการ อีกอย่างหนึ่งในการหาวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเราสามารถกดไปได้ใช่ไหมจากการ life skill เนี่ยเขาจะบอกหมดว่าเราจะไปทางไหนหายังไงนะครับอันนี้ก็จะ บ่อตกปลาเดียวกันเราสามารถกดตรงนี้ได้เรามาดูอีกอย่างหนึ่งสิ่งสำคัญที่เราต้องทำก็คือ เจ้าค่าตัวนี้นะครับ STM ตัวนี้นะครับนี่มันจะได้จากการที่เราใช้ Stamina ตรงนี้ท่านผู้ชมนี่ใช้ Odin Blessing ไม่ใช่ Stamina ใช้ Odin Blessing นะครับ เมื่อเราใช้ Odin Blessing ตัวนี้ในการเก็บเลเวลหรือว่าบอทแล้วนะครับเราจะได้ค่า Stamina ตัวนี้มานะ อย่าลืมนะมันต้องใช้ค่า Stamina ตรงนี้ในการทำ Life Skill ด้วยไม่ว่าจะเป็นการขุดแร่การตกปลาต่างๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีใครมาถามเอ้ยทำไมขุดไม่ได้ทำไมตกปลาไม่ได้ก็เพราะว่าเราจะต้องใช้ค่า Stamina ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็มาดูกันอ่ะขุดแร่เห็นไหมท่านผู้ชมสังเกตนะตอนนี้มีลุงมี398นะครับอ้าวยังไม่ได้ขุดเดี๋ยวยกเลิกก่อน ลุงจะไปเปลี่ยนเป็นใช้ที่ขุดที่มันดีกว่าและเร็วกว่า อ่ะเห็นไหมมันจะเร็วกว่าปึ๊บมันจะเร็วมากเลย นี่เห็นไหมเหลือ396จาก398นะครับทุกครั้งที่ขุดมันก็จะหักลบ stamina เราไปนะครับนี่ลุงก็จะปล่อยขุดไปแบบนี้เลย แล้วเมื่อเรามีเงินเยอะๆอย่างที่บอกไปเราทำ item ขายนู่นนี่นั่นขายได้แล้วใช่ไหมเราก็มาซื้อเจ้า diamond ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมเรามาซื้อเจ้า diamond ตัวนี้นะครับ เรามาดูที่ Kingdom Pass ตัวนี้อีกทีหนึ่งงั้นลุงจะซื้อ Glory Pass ตัวนี้แบบว่า 4,888 นะลุงจะซื้อตัวนี้นะครับเพราะว่า 24,000 เนี่ยมันนานไปนะครับลุงขอซื้อเป็นแบบสีทองตัวนี้ดีกว่า นะครับซื้อเลย นี่ ยังอะไรเนี่ย diamond ไม่เพียงพอยังขาดอีก48ไปเติมเงินหรือไม่ไม่เติมครับเราเป็นสายฟรีเราจะไม่เติมนะครับงั้นเดี๋ยวขอกลับไปซื้อที่ตลาดกลางอีกนิดนึงนะครับ เราจะขาดอีกเท่าไหร่นะ48ใช่ไหม เราซื้อมาอีก5นะครับในการซื้อ1อันเนี่ยมันจะได้10 diamond เห็นไหมซื้อสินค้าในตลาดกลางหลังซื้อจะได้รับ10 diamond นะก็เท่ากับว่าเราซื้อ5ครั้งเนี่ยคูณ10เข้าไปก็จะเป็น50นั่นเองนะครับลุงก็ซื้อแค่นี้แหละ เอาไว้พอใช้นะครับเอ้าลืมมันต้องมารับตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนี่เราต้องมารับตรงนี้ด้วยเห็นไหมเรียบร้อย แล้วก็ลุงขอรับอันนี้ด้วยแล้วกัน ได้อีก 3,500 ช่วงแรกๆหาเงินดีมากนี่ 7,000 นะครับโอ้หาเพชรชมพูดีมากในช่วงแรกๆนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปซื้อKingdom Pass หรือว่า Glory Pass กันดีกว่าให้ท่านผู้ชมดู ปึ๊บเรียบร้อยยืนยันปึ๊บเรียบร้อยนะครับนี่ หลังจากที่ลุงซื้อแล้ว ลุงก็ได้ชุดแข่งมอเตอร์ไซค์มาแล้วท่านผู้ชมได้ไหมเนี่ยรับทั้งหมดเลย ปึ๊บเรียบร้อยนะครับนี่เราได้แล้วเราสามารถซื้อเลเวลได้ด้วยนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหม เราสามารถซื้อเลเวลได้นะ ปึ๊บมันต้องใช้ 47,000เนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อถึง50แต่เราซื้อทีละ5เลเวลได้ไหมนี่เราสามารถกดได้ถ้าเกิดว่าเรามีเพชรนะเราสามารถกดไป ทีละนิดทีละนิดได้สมมติว่าลุงมี 7,000 ใช่ไหมลุงจะซื้อถึงเลเวล10ลุงก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะนี่ของรางวัลเยอะแยะมากมายหลายอย่างนะครับอันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้เยอะแยะมากมายเลยแต่ว่ายังไม่ซื้อเดี๋ยวค่อยเก็บตังค์ซื้อก่อนใจเย็นๆตอนนี้ลุงได้ของที่ลุงต้องการแล้วก็คือชุดมอไซค์สีแดง นะ เรียบร้อยนะครับลุงใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคอสตูมนักขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงนะครับนี่ไม่ต้องเติมเงินลุงก็มีใส่นะ บอกเลยนะครับอันนี้ขอเรียงไอเทมก่อนนี่เรียบร้อยเป็นไงเอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ลุงก็มาประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะว่า มันก็ไม่มีอะไรยากในการหาเงินในช่วงแรกนะครับที่จะมาซื้อ diamond แล้วก็ไปซื้อ Glory Pass หรือว่า pass สีทองนั่นเองนะครับ ก็มาย้อนดูอีกทีนึงก็คือการมาดูตลาดกลางนะครับมาดูที่ราคาตลาดอุปกรณ์ต่างๆไอเทมต่างๆว่าอะไรแพงๆบ้างนั่นเองนะครับนี่ ในส่วนของการ craft อุปกรณ์เนี่ยจะมีราคานะครับ นี่พัฒนาอุปกรณ์ก็จะมีราคาอยู่ประมาณนี้ราคาก็จะมีขึ้นมีลงแต่ว่าเราสามารถทำในจำนวนที่เยอะๆได้นะครับก็มาศึกษาราคาตลาดนะครับ แล้วก็มาดูว่าไอเทมชิ้นไหนที่เราสามารถ craft หรือว่าสร้างได้หาได้แล้วก็มาดู life skill การหลอมนะครับการหลอมแบบนี้เลยนี่มีอันไหนที่เราทำได้เราเลือกทำอันนั้นที่ราคาดีๆนะครับแล้วก็การขุดแร่การตกปลาอยู่แล้วนะครับก็จะมีประมาณนี้ จะทำให้เราสามารถมีเงินหรือว่าเพชรชมพูเนี่ยไปซื้อ diamond แล้วก็มาซื้อ Glory Pass ได้นั่นเองนะครับคลิปนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับสำหรับการเล่นเกม Ragnarok X Next Generation นะครับบ๊ายบาย